อาสวัคยวหังโหตุ อิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ มะมะปุญญาภารังสัพพะสัตตานังวาเรมะ
นะคะได้ดำเนินการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเนี่ยมาทั้งหมด เก้า หมวดอักษรนะคะ เก้า ครั้งนะคะทุกครั้งที่ผ่านมานะคะเนื่องจากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยในครั้งนี้เนี่ยจะจัดการประมูลแบบ New Normal นะคะ New Normal คือเดิมเนี่ยเราจะจัดการประมูล สามร้อยหนึ่ง หมายเลขสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริม การดำเนินโครงการแผนงาน มรดกตกทอดไปถึงทายาท เป็นเหมือนทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าประมูลได้แล้วเนี่ยจะนำไปมอบ
สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ในปีนี้เดือนพฤศจิกายนวันที่ สิบสี่ จะมีการประมูลหมายเลขทะเบียน รถสวยเลขสวยกย หมวดอักษรกยนะครับกิจการก้าวไกลยิ่งใหญ่ยั่งยืน ซึ่งจะประมูลกันที่โรงแรมลำปางเวียงทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเรา ก็วันนี้จะเป็นการประมูลวันเดียวนะครับวันเสาร์ ซึ่งปกติจะประมูลสองวัน แต่เนื่องจากว่าเราสถานการณ์โควิดก็เลยจำเป็นจะต้องเลื่อนแล้วก็ขยับลงมา ก็ปรับช่วงเวลาให้เหลือเพียงวันเดียวเพราะฉะนั้นหมายเลขสามร้อยกับหนึ่งหมายเลขที่จะต้องออกประมูลในวันนั้น ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ชาวจังหวัดลำปางหรือแม้จังหวัดใกล้เคียงที่อยากจะได้ทะเบียนสวยๆของเราไปติดไว้รถกับท่าน ทีนี้หมวดอักษรกยกิจการก้าวไกลยิ่งใหญ่ยั่งยืน ก็อยากจะให้ชาวจังหวัดลำปางจังหวัดใกล้เคียงได้เอาป้ายทะเบียนที่ไปเพื่อเป็นมงคล ในการที่จะใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของกิจการของท่าน สิทธิพิเศษของการได้ป้ายประมูลกยในครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะนำไปจดทะเบียนได้ทันที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นป้ายกราฟิกซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของ เมืองลำปางซึ่งมีรถม้า และอีกอย่างคือสามารถที่จะโอนเป็นกรรมสิทธิ์ให้เป็นของขวัญหรือ แก่ลูกหลานหรือบุคคลที่ท่านอยากจะได้ให้ป้ายทะเบียนเลขสวยของเรา ครับเพื่อเป็นมงคล ในการที่จะใช้ เลขที่อยากจะแนะนำก็เลข สี่แปด เลข สี่เก้า นะครับซึ่งเป็นเลขที่เป็นมงคลและเป็นสิ่งที่อยากจะให้ประชาชน ชาวจังหวัดลำปางหรือจังหวัดใกล้เคียงประมูลเอาไปใช้ในการติดรถของท่านเพื่อเป็นสิริมงคลและความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าในกิจการของท่านครับ ขอบคุณ ครับ ก็วัตถุประสงค์ของการประมูลเลขสวย ก็เงินที่ได้จากการประมูลในครั้งนี้นะครับ ก็นำไปสู่ของเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือที่เรา รู้จักกันก็คือกปท.ซึ่งวัตถุประสงค์ของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถถนนก็เพื่อ เป็นงบประมาณในการสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ของของประเทศ นะอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อ เป็นการจัดสรรให้กับผู้พิการที่ได้รับอุบัติเหตุจาก ทางถนนในการจัดซื้ออุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือกับผู้พิการ ครับอีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นทุนในการวิจัย หรือวิเคราะห์ สังเคราะห์เกี่ยวกับ การเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นโครงการ ครับท่านใดที่อยากจะประมูล เลข เลขสวยของเรา ที่จะถึงในเดือนในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางก็เปิดให้ ท่านใดที่สนใจสามารถจอง ลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยมาติดต่อที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางและที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาสาขาเถินสาขาแจ้ห่มสาขางาว และอีกอย่างหนึ่งก็คือลงทะเบียนทางด้านเว็บไซต์ทะเบียน ดอท คอม นะครับซึ่งเรามีเว็บไซต์ซึ่งสามารถท่านเปิดลงดูได้ในของจังหวัดลำปางก็จะมีการให้ท่านสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะประมูล ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนครับ